สวัสดีพี่น้อง ระมัดระวังเด้อพี่น้องที่ใส่ไลน์ใส่เฟซบุ๊กอะ ช่วงนี้มิจฉาชีพมันหลาย มันสิปลอมไลน์ มันสิปลอมปลอมเฟซบุ๊กพี่น้องปลอมหยัง มันจอบมันปลอมที่ไปยืมเงินน่ะพี่เงินน้องอะเนาะ เพราะนั้นเรามาระวังไว้ เราวิธีสังเกตสังเกตจังได๋ผู้หมวดรู้จักว่าปลอมบ่ปลอม วิธีสังเกตที่ก็จะเบิ่งตัวคนที่ปลอมมาเนี่ยเขามายืมเงินห้องเจ้าเขาเป็นไผมาจากไหน ส่วนมากเวลามันน่ะมันสิส่งไลน์มาบ่ล่ะพอส่งไลน์ปั๊บไลน์มันสิยืมเงิน เพราะนั้นเป็นได้พี่น้องเว้ากับมัน คุยกับมัน อันคนที่ปลอม ปลอมปลอมเฟซปลอมไลน์มันผู้ใดถามเขาก่อน ถามว่าเขาเป็นไผมาได้ไส คันเขาเคยซื้อนี่ก็ถาม ชื่อเล่นนามสกุลเขา ว่าบ้านอยู่ไส ลองเบิ่งเด้อ แต่ว่า สังเกตอีกหมู่หนึ่ง พวกนี้เวลามันเข้ามาเป็นหมู่เฮาเนี่ย ส่วนมากมันสิถามว่าบ้านอยู่ไส บ้านอยู่ไหนจังหวัดอะไรว่าซั่น เออมันสิถามตัวก่อนบ้านอยู่ไหนจังหวัดอะไรพอหูจักว่าเพิ่นสิเอาข้อมูลไว้ พอเอาข้อมูลไว้นะครับ มันก็สิไปหลอกยืมเงินยืมผู้ใด มันบ่ยืมเฮามันไปยืมผู้อื่น ผู้อื่นเข้าใจว่าผู้นั้นอ๋อผู้นี้หมวดอูนี่มันเอาดีบ่ดีแฮกเฟซหมวดอูแล้วก็ไปยืมเงินว่านี่เด้อว่าซั่นเพราะนั้นระมัดระวังไว้ นี่ที่สังเกตเพราะหยังมิจฉาชีพมันหลายครับพี่น้องครับมื้อนี้หลายคักหลายแน่เออ บ่ซะง่าย มันเบิ่งบ่ออก เพราะนั้นวิธี เฮาต้องสังเกต ถ้าสงสัยก็ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแจ้งความออนไลน์ พี่น้องเข้าไปเบิ่งได้ โทรไป แจ้งความออนไลน์ซุมื้อโทรได้แล้ว สามารถที่แจ้งความได้ทางออนไลน์แจ้งได้แล้ว สมัยตะกี้นี่โอ้ยซุมื้อผมไปเข้าเวรแต่ละมื้อนี่ครับ ร้อยเวรปวดหัวเพราะหยังหลายอาญะโยมมากองเต็มโรงพักอยู่ เขามาแจ้งความ แจ้งความเรื่องนี้แหละครับไอ้พวกไอ้มาปลอม ปลอมเฟซปลอมไลน์อะปลอมแล้วก็ เที่ยสินำคืนนั่นบ่ล่ะ พอนำคืนสมัยสมัยนี้เขาเขานำได้เขานำได้หยัง บัญชีม้า เขาก็นำจับตู้บัญชีม้ามาพวกอ่าตำรวจไซเบอร์ซุมื้อก็นำจับแล้ว เพราะนั้นก็เตือนกันไว้บอกกันไว้ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ในบ้านผู้ใดออกจากบ้าน ให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋า ทุกๆคนทุกๆคนสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>